ค่ะวันนี้นะคะจะพามาเที่ยว คาเฟ่นะคะ ตามมาเลยค่ะ คาเฟ่นะคะเป็นของพี่สาวค่ะ มาชมนะคะว่า เป็นยังไง แสนแดงอันนี้สีแดง น่าจะสีเขียวเนาะ สวัสดีค่ะ
เจ๊
นี่มาอุดหนุนเจ๊ค่ะ เจ๊ใหญ่ เป็นร้านคาเฟ่ที่ หรูหรามากเลยค่ะ ถ้าใครเข้ามาร้านนี้นะคะ จะปังทุกคนเลยค่ะต้องมานะคะ นี่อยากเป็นแต่แสบวะเนี่ย
ชาเขียวค่ะ
กินแล้วถึงเลขสูงวันเลยบ่
ค่ะ
เขาบอกว่ากินชาเขียวร้านนี้จะถึงเลขสูงวันเจ้าสันเอาชาเขียว ชาเขียวเย็นแก้วนึงน้องคิงเอาอีหยังล่ะ ฮะ
เอาชา
มาพี่
เอาเข้มเข้มจากมาแล้ว
เอาอีอันนี้หลานที่โตใหญ่พอนานแล้วเอาอีหยังก่อน อีหยังก่อนลาวอีหยังก่อน เอาชาเย็น เอาชาเย็นแก้วหนึง เมนูพิเศษของร้านนะคะมีกำลังจะทำ อีหยังก่อนอันนี้พิซซ่าได้เนาะยาย
จ้ะ
อันนี้พิซซ่าค่ะ พิซซ่ามีโอ้ยกินเป็นบ่เนาะหัวเขียวสิกินว่าเป็นเนาะพิซซ่านะกินเป็นแตะปลาแดกบองเด้อ เมนูนี้ก็มีแล้วค่ะเดี๋ยว ถ้าผู้ใด ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ แวะได้นะคะ รีสอร์ทเรือนเพชรเสวยนะคะ ติด อ๋อไม่ใช่ค่ะ ตรงข้ามน้ำมันปั๊มน้ำมันแก่นขาว มาเด้อ
ปั๊มน้ำมันจะขับ
อืมอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่มาพี่มาซูมไกลๆอันนี้เจใหญ่ได้ดิคือถ้าใครเข้ามานี่ต้องเห็นเจคนสวยเลยนะคะ พี่สาวอีกคนหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นค่ะ ยังไม่กลับ อันนั้นก็คือเป็นเจ๊ใหญ่เลยค่ะ <laughs> เจ๊นี่เฮ็ดเองหรือว่าเจ้าไหนเนี่ย
แค่รับค่ะ
อ๋อ
ให้เด็ก
อันนี้เบเกอรี่กะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีมาวางหลายๆแม่นบ่ เราต้องเอาตำบักหุ่งอันที่ฉันมากแหม
ยังมี
ตำบักหุ่งค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ยังไงก็แนะนำนะคะมาร้านนี้ด้วยนะคะร้าน
yummy
yummy ค่ะ
ค่ะ
แบรนด์ของพี่เขาเองค่ะ
อโลมิน่า
แม่นบ่
อโลมิล่าไอ้ก้อนวิ
โอ้ย
อโลมา
อ๋อ เป็นแบรนด์ของอโลมาค่ะ แวะมาได้เลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาเส้นประทายโคราชนะคะ แล้วก็ แวะเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ชาเขียวเลยนี่น้องกินเอาเลยค่ะ ไปเก็บอ่ะมาพี่ สิพาไปชมบรรยากาศนะคะ อันนี้มากับหลานตัวใหญ่กว่าหน้าแล้ว
บรรยากาศรีสอร์ทนะคะ
บรรยากาศนะคะ มีรีสอร์ทด้วยค่ะใส่เกือบจะไม่ใส่
เกิดจะพูด
มาใส่เกือบคอยเงือด มาใส่เกือบบ่ใส่เกือบ
เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟเลยค่ะ
นายไหลเกียร์ใหญ่บ่มีเกือบ
มีค่ะมี
นะคะ นี่นะคะกำลังจะ
ค่ะจัด
จัดใหม่นะคะ นี่ยายจะต้องปลูกต้นไม้เนี่ย
จ้าเดี๋ยวจะเอาดินใส่อยู่ค่ะรอดินค่ะ อันที่นี้ก็จะทำ
ครั บ
อันนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะเนี่ยเป็นสวนหย่อม
ใช่ ในที่มีอัน ในที่มีไอ้
รอดินค่ะ
ปลาเนาะ
ค่ะ
มาทางพี่เนาะมาทางพี่คอยจีแจงเนี่ยเนาะ
จะมีที่จะถมที่ถมดินที่จอดรถสวนหย่อม
เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยยาย
6 ไร่
เนื้อที่6 ไร่นะคะ สงสัยอุ๊ยเลขงวดนี้ต้องมี6
61นะคะ
6 ไร่
เจชอบ61ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มกินก่อนเนี่ยค่ะ บ้าเสียบข่อยดา เดี๋ยวชิมก่อนนะคะชิมก่อนนะคะ มันลืมใส่น้ำตาลบ่วะ กินบ้าง
เย็นหน่อยนึงมั้ย
เฮียให้น้องดีซิมไม่เอา เดี๋ยวชิมก่อนนะ ไปถามมันใส่น้ำตาล แม่นยายกินเจ้ากินบ้างบ่
มันว่าแม่นสิเวิร์กน้องกีเนาะ
อีหลี ฮะ
ไม่ค่อยสิเวิร์ก
บ่รู้ ไปทางไหนก่อน
ไปทางไหนก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
ไปด้านนี้ก่อนนะคะมาพี่มาพี่ อันนี้คือห้องน้ำทำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำทำใหม่
แต่ที่จะเปิดไฟก่อน
ห้องน้ำทำใหม่นะคะ
เอาเปิดไฟก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะพามาก่อนนะคะ อุ้ย
เปิดไฟนะ
อันย้ายเขาจีอันเกี้ยวเขาง่ายป่ะเนี่ยแถวเนี่ย
จากนอก
เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ เปิดไฟ ขึ้นจากบาทขึ้นจากบาท
ไฟ คืนละ500ค่ะ
คืนละ500นะคะใครผ่านมานะคะเชิญเลยค่ะนี่รีสอร์ทสวยหรู
ค่ะ
เข้าไปได้บอโอ้เข้าได้ป่ะนี่นะคะแวะได้นะคะแวะอุ้ย
ได้
แบบ ฮารุฮาลามากเลย
แวะได้ค่ะ
ห้องเก็บเสียงค่ะเชิญนะคะเตียงนุ่มๆเลยนะ <laughs> เชิญเลยนะคะถ้าลูกค้าจะผ่านมาเด้อแวะเลยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเจ๊ใหญ่นะคะไป ใบแบบนี้อู้หลายแฮงเนาะเบิ้งพื้นดินเนี่ยจักหลายจากนั้น อันเขาเข้าห้องแรก14เตี่ย
ใช่
เลขที่ออกตัวนี้แท้ข่อยว่าข่อยสิซื้ออยู่14เนาะ อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านที่
เอามาเลยนะคะ เดี๋ยวเอาแล้วไปนั่งที่ ไปนั่งใส่ ไปนั่งตรงนี้นะคะ อันนี้เจ๊ใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่า ติ๊ดใส่เสื้อในหรือเปล่า
ใส่ค่ะ
ค่ะใส่ใช่ไหมคะ โอ้ย
ใส่ค่ะ
อันนี้รู้จักมา10 กว่าปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นบ้องแบลนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
โสดค่ะ โสดผัวมีค่ะ
คักเนาะ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่ยาย
ไปรอบค่ะ
พี่ฉันว่าเธอลืมใส่น้ำตาลในสันว่ะ
บ่หวานเจีย
บัว
บัดนี้กินพอหน่อยมึงที่สิมึงบอก
มันบ่บาด
ลืมบอกหรือว่าใส่อยู่
บ่ใส่มันใส่นมใส่ตามสูตรเลยนะ
ไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่แต่นม
ใส่แตะนม
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
ยาย
กินเหลว
ยี่บอกให้ไหนดีบ่ะเจ้าเอาเดี๋ยวค่อยนั่งก็ได้ยิงนั่งที่หลังมานั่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 ง
เออเอาแบบนี้อันบอกแล้วก็ ตรงกับมัน
มันไม่ได้ใส่น้ำตาล อันนี้ใส่ครีมเดียวกับ
ถ้า ใครผ่านมานะคะ แวะเลยนี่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 ตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมัน แก่นท้าวนะคะ แวะมาได้เลย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่ง Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ